น้อมถวายบังคมก้มกรานเกล้า พระนางเจ้าสุทิดา บุญญาไสย สมเด็จพระราชินีศรีพไทย คือดวงใจของอาณาประชากร พระกิตติคุณจะเกริกไกรในภายหน้า คู่บุญญาองค์จักรีบดีสอน พระบารมีอดิตไสยขจายขจร พระเกียรติบวรแห่งมหาราชินี จริยวัตรมงคลพิมลลักษณ์ พิลาสพักตร์งามสง่าบุญราศี เป็นแม่เมืองเอกอัครวงจักรี พระเทวีจอมพทูคู่แผ่นดิน คือเอกองค์ราชินีจักรีแก้ว ทรงเพลิดแพร้วดุจนางเจ้าท้าวโกสินทร์ เสด็จลงสู่พนัสปัทภิน ชาวบุรินทร์ได้พึ่งพาบารมี สุภวานเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนาวรายุลุดิถี ประชาราษฎร์สักการะสดุดี องค์ราชินีศรีสวัสดิ์ขัตติยา ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศเทศ องค์เทเวศสิงสถิตทุกทิศสาง อำนวยพระพรพระนางเจ้าสุทิดา พระชนมายิ่งยงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ มัสเซอร์นิมิตกิตติบริรักษ์ร้อยกรอง